ตอนที่ สิบห้า ฟิตเครื่อง yamaha fino แนะนำเช็คศูนย์ตายบนของลูกสูบก่อนประกอบฝาเสื้อสูบทุกครั้ง
เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะทำการเช็คครับ เช็คอะไรเหรอครับ ผมจะเช็คว่าลูกสูบ ขึ้นมา เลยจากเสื้อสูบหรือเปล่านะครับ โดยการเอาเวอร์เนียร์ ทาบไว้นะครับ แล้วผมดันเสื้อสูบให้ชิดไว้นะครับ แล้วก็หมุนลูกสูบขึ้นลงครับเนี่ยครับ ถ้าเขามาชนเวอร์เนียร์ เราต้องทำการแก้ไข ก่อนที่จะประกอบ นะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่เช็คตรงนี้ สมมุตินะครับ ความผิดพลาดไม่รู้ว่าจุดไหน เราประกอบรถไปเสร็จปุ๊บ ลูกสูบ ไปชนกับวาล์ว เราก็ได้ทำใหม่ไงครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำน้องมือใหม่นะครับ ให้เช็คก่อนที่จะประกอบฝาเข้าไปนะครับ เพราะถ้าเราผ่าน เราไม่ตรวจเช็คจุดนี้ถ้าเกิดความผิดพลาดมา ไม่คุ้ม